โอเค สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ครับเราจะมาเปิดกล่อง เอ่อ DJI Osmo Action 5 Pro ที่ผมสั่งซื้อมาจากร้าน Big Camera นะครับผมราคาดีมากเลยกล่องนี้ หมื่นสองพัน กลมๆ โอ้โห โคตรเจ๋งเลยครับทุกคนครับ คือเนื่องจากว่าที่ที่อยากทำคลิปเปิดกล่องก็เพราะว่าก็เนี่ยครับทาง ทางร้าน Big Camera เนี่ยเขาเขาให้ทำคลิปเปิดกล่องด้วยแบบเผื่อของเสียหงเสียหายอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไหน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 ๆก็ก็ก็ทำคลิปเปิดกล่องตรงนี้แล้วก็เลยคิดว่าเออก็ ก็นี่เลยละกันก็ ทำเป็นคลิปเปิดกล่องลง ลง YouTube เลยละกันนะครับผมเนี่ยครับเขามีร้าน Big Camera นะเขาก็มีสายสายคาดเอาไว้เนาะทุกคนอ่ะเรามาดูกันปึ๊บ เปิดกล่องแบบง่ายๆครับทุกคนครับนะเรามีคัตเตอร์อยู่แล้วปึ๊บอ่ะโอเค อ่ะ โอเค แน่ เราจะได้ดู Security ของร้าน Big Camera ด้วยครับทุกคนว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนะของมา สองวันสองวันได้นะครับสั่งสั่งซื้อวันแรกวันวันที่สามได้ประมาณนั้นนะครับทุกคนอ่ะ นี่ครับแพ็กเกจ ปึ๊บนี่เป็นอย่างนี้ครับทุกคนครับแล้วก็เขาก็จะมี พวกเศษกระดาษลังยัดนะนี่นี่คือ Security ของเขาครับทุกคนครับ Security ของร้าน Big Camera ครับอ่าไป หล่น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 หมดแล้วอ่ะก็จะ แล้วก็โอ้นี่ครับตัวกล้องห่อ bubble มาอย่างดีครับทุกคนครับนะ นี่คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อ ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็จะใช้ อ๋อนี่ใบสั่งซื้อเฉยๆครับทุกคนครับอ่ะแล้วก็ตัวกล้องครับทุกคนตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro เนี่ยก็ จะโหห่อห่อเยอะมากเลย ห่อเยอะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ นี่ครับนะต้องต้องตัด ปึ๊บ อ่ะโอเค ไม่แน่ใจว่า จะใช้เวลานานแค่ไหนทุกคนครับนะ โอเคโอ้ห่อแบบ ร้าน Big Camera ครับเอา present ให้เลยครับทุกคน นี่ นี่ครับบอกให้ทำคลิปเปิดกล่องก็ทำคลิปเปิดกล่องครับทุกคนเลยเห็นไหม ตึ๊ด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  อยู่ไหนวะเนี่ยโหแกะยากจังเลยอ่ะ ต้องให้เห็นด้วยต้องให้เห็นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อของเสียของเสียหายครับ นี่โอเค ห่ออย่างนี้ไม่เสียหายแล้วครับทุกคนนะครับ นี่ หลายชั้นมากห่อหลายชั้นมากครับ นี่นะครับก็ ด้านในมีอะไรบ้างไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ครับ DJI Os DJI Osmo Action 5 Pro ครับทุกคนครับแล้วก็ไอ้นี้คืออะไรวะแป๊บแป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่ อืม โอเคเป็นเป็นใบเสร็จของของ Big Camera ครับ เป็นใบเสร็จของ Big Camera นะครับ คือ อ่ะบอกราคาก่อนจริงๆแล้ว ใน Shopee อะครับเขาเขาขาย หมื่นสี่พัน เนาะเขาขาย หมื่นสี่พัน แต่ว่าเราใช้โค้ดลด โค้ดลด ของร้านมั้งหกสิบบาทครับทุกคนแล้วก็ โค้ดของ Shopee เองเนี่ยลดอีกอีก สองพัน เพราะฉะนั้นกล้องอันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้วนๆประมาณนั้นประประมาณนั้นกลมๆแล้วกันนะครับทุกคนครับอ่ะโอเค เป็นแพ็กเกจกระทัดรัดดีทุกคน เนาะเป็นแพ็กเกจกระทัดรัด เป็นแพ็กเกจกระทัดรัดดีโอเคเพราะว่าสายตายาว <laughs> อ้าว นี่ซะแล้ว อ่ะโอเค เราจะแกะยังไงก่อนดี ไม่รู้เหมือนกันก็ต้อง เหมือนเขาบอกว่าให้ฉีกตรงนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วไงต่อ ผมพยายามแกะแกะแกะร่องของมันก่อนครับอ่า นะ พยายามแกะร่องของมันก่อนนะจ๊ะ ซึ่งมันก็จะได้ออกมา นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ตรงนี้ โอเค นี่ครับ ปึ๊บ ยังไงต่อ Open เนี่ยครับเขาเขาเขียน Open ตรงนี้ Open ตรงนี้อ๋อแต่มันมีสติกเกอร์อยู่ ก็ต้องแกะสติกเกอร์ตรงนี้ก่อน อุ๊ยโหเล็บหักเลย อ่า ปึ๊บอ่านะครับ แกะสติกเกอร์ตรงนี้ออก ทิ้งไปนะครับแล้วก็ ทีนี้มันจะต้องเลื่อนออกมายังไงวะ เนี่ยเราจะมีปัญหาปวดหัวมากเลยกับ กับการแกะแพ็กเกจอะไรต่างๆนานา ตายห่าละแล้วไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจใจใจเย็นนะทุกคน ยังไงมันเลื่อนลงอย่างนี้เปล่าวะ หรือว่าจะเลื่อนอย่างนี้เปล่าวะ ตายหาละตายหาละโอเคอ๋อนี่มันมีเปิด <laughs> เนี่ยมีปัญหากับการแกะแพ็กเกจแต่ละอันมากเลยนะครับนะครับอ่ะโอเคนะมันแกะอย่างนี้ครับทุกคนนะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีหนึ่งกล่องทางด้านนี้คือ accessory นะครับ กล่องด้านนี้ accessory ก็เดี๋ยวมาดูอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนดูตัวกล้องมาดู accessory ก่อนละกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่ะนี่ DJI ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีมีสายชาร์จอ่าสายสายสาย Data แล้วกันเรียกว่าสาย Data นะครับ แล้วก็มีเออน่าจะเป็นเคสครับ น่าจะเป็นเคส มีสาย Data แล้วมีเคสพวกกันมากกว่าโอ้เคสตัวนี้หนักเหมือนกันเนาะทีแรกนึกว่าจะเบา หนักอยู่เหมือนกันครับทุกคนนะ เดี๋ยว ต้องแกะเลยเหรอวะ นี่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 โอเค นี่ครับ เป็นเคส เคสค่อนข้างหนักนะทุกคนครับ ทุกคนดูเห็นไหม นี่ครับ อ๋อ มันมีน็อตมีอะไรด้วย แล้วก็มีที่เสียบ นี่ มีที่เสียบนะ แล้วก็อู้แล้วก็มีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนครับ ให้แบตเตอรี่มาหนึ่งก้อน แล้วก็มีที่เสียบ เอ่อ เสียบ เสียบขากล้องนะครับทุกคน นะอู้นั่นนั่นเละเทะอ่ะ โอเค แล้วก็มีคู่มือ DJI หนึ่งอันนะครับ อ่ะ โอเค เรา เราเก็บแค่นี้ก่อนละกันครับทุกคน ส่วนอันนี้มันเหมือนกับว่า เออ มันจริง ๆ แล้วมันก็ดีอย่างนะไอเนี้ย มันก็เป็นเคสที่ พอมันอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าไม่เบาไม่หนัก แต่ผมรู้สึกว่ามันเทอะทะไปหน่อย เวลาวิ่งเวลาอะไรเงี้ย ผมคิดว่าไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาเก็บไปก่อน อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บที่หลังแล้วกันนะ อ่ะ มาดูตัวกล้อง มาดูตัวกล้องกัน นี่ ตัวกล้อง พอๆกับ GoPro ไหม ผมว่าพอๆกันนะ นะครับ นี่ปึ๊บ แต่สิ่งสำคัญที่ชอบคือชอบชอบขนาด ชอบความชอบความเบา ผมว่าเบา เบากว่า GoPro ทุกคน นี่คือครั้งแรกที่ได้สัมผัสนะครับทุกคนครับ นะ ครั้งแรกที่ได้สัมผัส อันนี้คือเปิดออก นี่ นี่ อันนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปต่อไป ทีนี้เปิดแบตยังไงวะ อืม ไม่รู้ เปิดแบตยังไงไม่รู้อะ ดึงขึ้น อ๋อ นี่ป่ะ นี่ เห็นไหม คือมันเป็นเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ ด้านนี้นะ ด้าน ด้านนี้ ดึงขึ้น กระดกขึ้น แล้วก็เปิดแบบนี้นะครับ นะ เราลองใส่แบตดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ วัสดุที่ห่อหุ้มแต่ละอันก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวครับทุกคนครับ มัน มันเป็นแบบเป็น เป็นถุงพลาสติกที่แบบดูนิ่มดีนะครับ นี่ DJI เปิดอย่างนี้ แล้วก็เสียบยังไงเนาะ อ่ะ เสียบ เสียบ เสียบด้านข้างนี้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ อย่างนี้ครับ นะ เสียบอย่างนี้ นะ ปึ๊บ อ่ะ เสียบลงไป แล้วก็ ปึ๊บ อย่างนี้ ทีนี้เราก็เปิดตรงไหนวะ เปิดตรงนี้ ปึ๊บ ว้าว มีเสียงด้วยนะครับ เลือกเป็น เฮ้ย ข้างหน้ามีด้วย โห เพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ย มีอย่างนี้เจ๋งว่ะ เฮ้ย มีภาษาไทยด้วยป่ะ ทุกคน ลองภาษาไทยดูอ่ะ แต่เราถนัดป่ะวะ หรือเราจะกระแดะหรือเปล่าวะเนี่ย เอ่อ อะไรเนี่ย ยืนยัน ยืนยันไปก่อนแล้วกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เอ่อ เดือนห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า อ่า ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม นี่ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม สี่ทุ่มอะไรวะ สี่ทุ่มสิบห้า อุ้ยทำไมเสียง เสียงมันดังจังเลยดูดิ เนี่ย รู้สึกว่ามันดังเนาะ อ่ะ โอเค อ่า อ่ะ เป็นคลิปแกะกล่องปกติอย่างนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกับกล้องตัวนี้บ้างครับ สำหรับ DJI Osmo Action 5 Pro ครับ